วันนี้ผมจะพามาลอง ใน Lancer EX นะฮะ remap อย่างเดียวนะฮะ เดี๋ยวจะพาไปลองว่าหลังจาก remap แล้วอัตราการเร่งเป็นยังไง แรงขึ้นไหมวิ่งดีขึ้นไหม ของเดิมอืดอืดเลยใช่ไหม
อืดเลยครับ
เคยเล่น Paddle Shift ป่ะ
เคยครับ
เป็นไงวิ่งวิ่งดีไหม
แต่ถ้าถามว่ามันก็วิ่งดีกว่าที่ผมขับไอ้อันเนี้ยครับ
เหรอ
ครับ
อันนี้ดีกว่าไหม
หลังติดเบาะเลย
หลังติดบอล
เพื่อนนี่เหยียบแล้วมาเลย
มาเลยไหม
มาเลยครับ
ต่อเนื่องไหม
เดี๋ยวผมอยากได้แบบนี้เลย
อยากได้แบบนี้เลย
ใช่ผมอยากได้แบบนี้เลย
สวัสดีครับผมแอดมินเจ๋งนะฮะวันนี้ผมจะพามาลอง ใน Lancer EX นะฮะ remap อย่างเดียวนะฮะ เดี๋ยวจะพาไปลองว่าหลังจาก remap แล้ว อัตราการเร่งเป็นยังไง แรงขึ้นไหมวิ่งดีขึ้นไหม โอเคปะเดี๋ยวพาพี่เขาไปลองกัน เดี๋ยวจะขับให้พี่เขาดูก่อนรอบหนึ่ง
นี่ผมมาแต่สกลเนี่ยโอ้โหมาแต่2 ทุ่ม
มาใน2 ทุ่มเพิ่งถึง
มาถึง 6 โมงนะครับ
6 โมงเช้าเหรอ
6 โมงเช้าแล้วผมมาต่อคิว น่าจะได้คนที่สองนะแต่ผมไม่รู้ว่าเขาจองยังไง พี่นั้นเดินมาบอกผมว่ามาทำรถหรือเปล่าครับเนี่ยผมก็เลยครับ
อ๋อที่แรกพี่เจาะมาถึงอันที่สองแต่ยังไม่ลงคิวใช่ไหม
ครับ
แล้วไปรอตรงไหนเนี่ย
แล้วก็รออยู่นี่จอดหน้าร้านแล้ว
<laughs> ยาว เฮ้ยจิ๋ว ของเดิมอืดอืดเลยใช่ไหม
อืดเลยครับ
เป็นไงจิมมี่แรงวะ
แรงพี่
ยังไม่ลอง จำอารมณ์รถตัวเองได้ใช่ไหม
ได้ครับ
เคยเล่น Paddle Shift ป่ะ
เคยครับ
เป็นไงวิ่งวิ่งดีไหม
ไม่เลยครับ
หรือว่างั้นๆอ่ะ
มันแต่ถ้าถามว่ามันก็วิ่งดีกว่าที่ผมขับไอ้อันเนี้ยครับ
เหรอ
ครับ
แล้วช่วงเปลี่ยนเกียร์อย่างเงี้ยรู้สึกป่ะ จังหวะถ้าเล่น Paddle Shift อะ หรือว่าก็เหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมเลย
โอเค อันนี้ ดีกว่าไหม
หลังติดเบาะเลย
หลังที่บอล
โอ้โหนี่พี่ขับเสียวขนาดนี้เลยเหรอ
ยัง โอ้โหขี่อยู่80อ่ะต่อจังหวะต่อเกียร์มันก็มาให้เลย ไม่ค่อยได้ยินเสียงท่อ ต่อเนื่องไหม
ต่อเนื่องไหมแต่ผมอยากได้แบบนี้เลย
อยากได้แบบนี้เลย
ใช่ผมอยากได้แบบนี้
พี่วอนบอกว่ายังไม่อยากเปิดไอ้นี่ให้เยอะไม่อยากเปิดรอบให้เยอะเดี๋ยวเกียร์พัง
ไอตอนแรกผมว่าจะมา remap นี่แหละครับแต่ว่า เห็นทักไปในเพจแล้วเห็นมีไอ้ปุ้งปั้งอ่ะผมชอบปุ้งปั้งอะครับก็เลยน่าสน
อ๋อ แต่ใส่ไม่ได้ แต่ก่อน 103 104เนี่ยขึ้นช้าไหม
ช้ามากครับ120ก็ ส่วนมาก120แล้วไป104นี่ช้าช้าแบบช้าช้าชิบหายเลยครับ
เหรอ เมื่อกี้เหยียบยกก็103 104แล้วนะได้ดูความเร็วไหม
ไม่ได้ดูเลย
ดีๆอย่างเดียว แล้วเดี๋ยว120กว่า มีหน้าจอนี้ด้วยเอาไปขึ้น90อ่ะ
น่าจะไม่ได้เปิดไอ้นั่นนะ
อ๋อเออใช่ผมเอาออก
พี่โคตรเสียว
แป๊บเดียว มาลองดูหน่อย ลองขับดูหน่อย
แต่ผมขับแบบนี้ไม่ได้จริงๆนะ
ไม่ขับปกติก็ได้ แกล้งลูกค้ามาในตัว
โคตรเสียว
เดี๋ยวไออันนั้นไปไหนวะ โอเค
เป็นไงพี่
โอ้โหเสียวครับเสียว เสียวมาก
นี่ ว่ะ โอเคได้เลย
ครับครับ เพื่อนนี่เหยียบแล้วมาเลย
มาเลยไหม
มาเลยครับ เนี่ยเสียงมันจะมีเสียงแก๊กแก๊กแก๊กเนี่ย
เออ ต่างจากเดิมไหมอันนี้
ต่างเยอะเลยครับ
เยอะเลย
เนี่ย เหยียบก็มาแล้วปกตินี่มันจะเป็นอารมณ์ตอนที่ผมขับมันจะเป็นประมาณแบบว่าอ่ะเนี่ยประมาณว่า
อะไร
เนี่ยครับมันจะเป็นแบบนี้รอบมันจะค่อยๆขึ้นมานะครับเนี่ย
อ่า อ๋ออันนี้เกียร์อะไร
อันนี้เกียร์5ครับแต่ว่าไม่ให้ดูความรู้สึกผมใช่ครับ
โอ้โห อ๋อ แต่ก่อน ใช่เหรอ
ใช่แบบนี้แหละมันไม่ใช่แบบนี้ครับ
อันนี้ถ้าเชนเกียร์มาก็ไปให้ ได้ไหม
ได้ครับได้เลย
โอ้โหแต่ของเก่าถ้า kick down แม่งยังวิ่งเหมือนเกียร์ห้าเลยเหรอ
ใช่ครับแบบนั้นเลย
ขี่เหนื่อยนะ
เหนื่อยครับที่ผมมาตอนแรกผมท้อแล้วโอ้โห แล้วผมมาตอนแรกผมไม่ได้นอนด้วย
อืม
ผมมาถึงก็ อ่ะผมก็ไม่รู้ผมก็โดนลัดคิวไปแล้ว ก็เลย อันไหนๆผมก็มาแล้วผมก็รอดีกว่า
เออก็เลยเปิดห้องรอไว้แล้ว
ครับ ก็ถือว่า คุ้ม
แต่น่าจะมีเด็กอยู่มั้งที่นั่นนะสกายโดมเนี่ย
ที่มา โอ้ อุ้ยมีแต่เมียนี่แหละครับ
อ๋อเมียมาด้วยเหรอ
มา
หายแล้ว โอเคโอเค มันได้ไหม เดี๋ยวตัดท่อนนี้ออกให้พี่เขาด้วยนะ
เมียผมไม่ดูหรอก
อ๋อโอเคเหรอ
ครับ
ปกติไฟโชว์อยู่แล้วป่ะ
โชว์อยู่แล้วมันไอผมไปทำท่อมา
อ๋อว่าแล้วเชียว
มันไอผมก็โหลดแอปนี้มาเพื่อลบ
กำลังจะถามเลย
เวลาถ่าย story ไง
อ๋อลบแล้วก็ไอ้เนี่ย
ลบประมาณสัก
ไม่กี่นาทีแม่งก็ขึ้นใหม่แล้ว
ชั่วโมงหนึ่งก็กลับมา คือผมตอนแรกผมไปทำแล้วรอบหนึ่งมันเป็น P อะไรสักอย่างแล้วแต่ว่าอันนี้มันเป็นอันใหม่เป็น P0137 นะครับ
อืม 1209หรือเปล่า
ไม่137เลยครับ
เหรอ
ผมเปิดให้ดูเลยก็ได้
เย็ด <laughs> ชิเฟียวว่ะตัวเนี้ยอ้าวไม่ขึ้นแล้ว
เอา ที่ไม่ได้เปิด
อ๋อต้องเปิดด้วยมีเปิดปิดด้วยเหรอ
มีครับ
มันคือตัวอะไรวะเนี่ยพี่
ไอ้ OBD2 อะครับ
ไม่แล้วทำไมมันถึงเชื่อมต่อกันนี้ได้อะ
เอ้ยมันเป็นแอปซื้อมาครับผมเห็นในกลุ่ม
แพแพงไหม
ไม่แพงนั้น100 กว่าบาทครับ
กับแล้วพวกกระบงกระบะใส่ได้ไหม
ใส่ได้ครับก็มันมีไอตัวนี้แบบครับ OBD2
ไม่แล้วถ้าเราก็ต้องซื้อจอนี้ด้วยสิ
ไม่เกี่ยวครับมันอยู่ในแอป Play Store ไอพวกมีหมดเลยครับ อุ๊ยเมียโทรมา
อ๋อฮะ อ๋อเมียพี่เขาโทรมานะผม
เนี่ยครับเนี่ย เป็นตัวนี้
อ๋อ0137อ๋อโลวูเชอร์อะไรใช่ใช่เซอร์กิโลโว
ผมก็ ผมส่วนมากผมก็ปึ๊บผมก็ลงก็หาย
เอาแล้วถ่ายรูปลง
ครับแล้วก็ขึ้นใหม่
<laughs> อืม
จะโชว์สาวก็ค่อยถ่ายใหม่
เราจะโทรสาวให้ถ่ายใหม่ด้วย
ครับ
แม่ก็คือผมก็คือถ้าเราจะใช้อย่างเนี้ยอ้าวหน้าไหนวะเนี่ยพี่ ไหนวะอันไหนเนี่ย
อันนี้
ไม่เหมือน
ตัวนี้ครับ
ที่ไม่ที่เข้าไปหน้าไอ้นั่น
ไอ้วัดไมล์นะครับ
ใช
ตัว่นี้เลยครับเรียวไทม์อันนี้ก็แต่งเอาครับ
เหรอ
ใช่ครับปรับแต่งเอาก็ได้ครับ
เหี้ยเฟี้ยวว่ะจิมมี่
ผมว่าจับตรงดีนะผมว่าจับตรงดีนะครับอันนี้
เยี่ย
เปิดโอพี
ไม่แต่คือจอเดิมรถผมมันเป็นจอที่มันไม่มีแอปโหลดเลยผมก็ต้องเปลี่ยนจอใหม่
น่าจะเป็นพวก
ร้านนั้นซื้อที่ไหน
อันนี้ ผมก็ซื้อแถว
ไม่ไอนั่นอะตัวเสียบ OBD อ่ะ
ผมซื้อใน Shopee เลยครับ
อ๋อคือเขาบอกมีบอกใช่ป่ะว่าถ้าเสียบตัวนั้นแล้วก็มันสามารถลิงก์กับอันนี้ได้
ใช่ครับก็
แล้วแม่งลบโค้ดได้ด้วยไม่ใช่เหรอแม่งน่าสนใจเว้ย
ใช่ครับ
ไหนพี่ลองถอดตัวนั้นหน่อย
เออมันก็จะมีตัวบอกว่าอันนี้มันเฉพาะรุ่นไหนอย่างเงี้ยครับ
เดี๋ยวพี่ลองถอดมาดูหน่อยได้ป่ะ
ได้ครับได้ครับ
ทำไมแอร์ไม่เย็นอ่ะ
ผมว่าแอร์ผมไปแล้วแหละ
<laughs> อ๋อนี่มันจะเป็นตัวอย่างนี้แต่ตอนขี่ออกไปเย็นอยู่นะ เย็นป่ะ น่าจะได้ไปร้านแอร์แล้วแหละพี่นะ
เนี่ยผมจะไปต่อแล้วเนี่ย เมื่อกี้เมียก็โทรมาแล้ว
<laughs> อย่าไปกลัวดิพี่ กลัวเมียเหรอ
ไม่กลัวครับ
เย็นเคได้ยินนะเนี่ยกล้องอ่ะ เย็นเค ไอ้เหี้ยสุดว่ะ สุดว่ะโอเคก็ นี่ตัวนี้ ตัวที่ผมให้ดูเมื่อกี้เนี่ยไอเหมาะมากเลยนะเหมาะมากสำหรับลูกค้าที่ ไม่อยากใส่พวกตัวลบโค้ดอะไรตัวเล็กๆอ่ะ เพราะว่ามันลิงก์เข้ากับไอ้นี่ได้ด้วยไง เนี่ย หน้าจอเนี่ยแต่เราต้องซื้อหน้าจอที่เป็นจอ Android อ่ะ แล้วโหลดแอปตัวนี้ ไอ้เหี้ยนี้ไม่ได้ขายของนะ แต่ส่งมาให้เรารีวิวได้ไอ้สัส อยากใช้เหมือนกัน แต่ต้องเปลี่ยนจอ Android ก่อนแม่งเฟี้ยวแม่งเฟี้ยวเฟี้ยวเลย โอเคนะหลังจากลองเสร็จเดี๋ยวพี่เขาจะไปทำต่อนะไม่ได้ไปทำความแรงหรือความหล่อนะทำแอร์ต่อ <laughs> เพราะว่าแอร์มีปัญหามาอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
มันมีเสียงดังจากในห้องเครื่องไอเราก็ไม่รู้ตอนขี่ออกไปรอบทีแรกมันรู้สึกเย็นๆอยู่ไง พอขี่กลับมามันร้อนที่หาย
รอบนี้น่าจะต้องไปจริงๆแล้วครับ
<laughs> โอเคก็เดี๋ยวให้พี่เขาไป ทำแอร์ต่อก่อนแต่การวิ่งอะไรพวกนี้ก็วิ่งดีปกติ
ตอบโจทย์ครับ
ใช่ก็ พี่เขาก็พึงพอใจในระดับหนึ่งโอเคเดี๋ยวพี่เขาไปตีกะหรี่เอ้ยเดี๋ยวพี่เขาไป ทำแอร์ต่อนะฮะเพราะว่าเมียพี่เขารออยู่ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าก็ฝากด้วยนะครับสำหรับ ช่องอ้วนจูเนอร์นะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เจอกัน